จากคำสาปแช่งสู่พระพร ตอนที่สาม ปลดปล่อยคำสาปแช่ง สวัสดีพี่น้องคริสเตียนทุกท่านค่ะ จากคลิปวิดีโอเรื่อง จากคำสาปแช่งสู่พระพร ตอนที่สอง พี่น้องคงทราบแล้วว่า พี่น้องได้รับคำสาปแช่งมาจากแหล่งใดบ้าง วันนี้เดียริน่าขอทบทวนแหล่งที่มาของคำสาปแช่งอีกครั้งนะคะ หนึ่ง การกราบไหว้รูปเคารพ และการนมัสการพระเทียมเท็จต่างๆ สอง การถือฤกษ์ถือยาม การทำนาย การใช้เวทมนต์ และไสยศาสตร์ สาม การไม่ให้เกียรติบิดามารดา สี่ การมีเพศสัมพันธ์นอกสมรสหรือผิดธรรมชาติ ห้า การสร้างความอยุติธรรมให้กับผู้อ่อนแออับจนหนทาง หก การขโมยและการเป็นพยานเท็จ เจ็ด การสาปแช่งจากผู้มีสิทธิอำนาจ เช่น ผู้นำคริสตจักร ผู้นำครอบครัว แปด การสาปแช่งจากบุคคลอื่นที่ถูกซาตานใช้มา เก้า การพึ่งพาตนเองหรือสิ่งอื่น เช่น ทรัพย์สมบัติอำนาจ เป็นต้น และ สิบ การพูดสาปแช่งตนเอง ในการปลดปล่อยคำสาปแช่งนั้น เราต้องเข้าใจความจริงของการแลกเปลี่ยนที่ไม้กางเขนของพระเยซู และต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา
เราทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะ ต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเอง และพระยาเวห์ทรงวางความผิดบาปของเราทุกคนลงบนตัวท่าน
ใช่ค่ะ ทั้งความบาปและคำสาปแช่งของเราทุกคนถูกวางลงบนตัวพระเยซูหมดแล้ว และโดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์ตลอดไป พี่น้องที่รัก ที่ไม้กางเขนนั้น พระเยซูทรงรับโทษทัณฑ์ ความผิดบาป ความยากจน ความอับอาย ความเจ็บป่วย การถูกปฏิเสธ คำสาปแช่ง และความตาย เพื่อให้เราได้รับการให้อภัย ความมั่งมี พระสิริ การฟื้นหายจากโรค การยอมรับจากพระบิดา พระพร และชีวิตนิรันดร์ ความรอด คือคำสรุปการทำงานทั้งหมดที่พระเยซูทรงกระทำเพื่อชีวิตของเรา ลำดับถัดไป ทางพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ ขอนำพี่น้องเข้าสู่ เจ็ด ขั้นตอนของการปลดปล่อยคำสาปแช่ง ขั้นตอนที่หนึ่ง สารภาพความเชื่อในพระคริสต์และการยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาแทนเรา ขั้นตอนที่สอง กลับใจจากการกบฏและความบาปทั้งหมด ขั้นตอนที่สาม ขอการยกโทษความบาปทั้งสิ้นจากพระเจ้า ขั้นตอนที่สี่ ยกโทษให้กับคนที่ทำร้ายหรือทำผิดต่อเรา ขั้นตอนที่ห้า ประกาศยกเลิกการเข้าไปข้องเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือกับสิ่งต่างๆที่เป็นของซาตาน ขั้นตอนที่หก อธิษฐานเพื่อขอรับการปลดปล่อยจากคำสาปแช่ง ขั้นตอนที่เจ็ด เชื่อมั่นว่าเราได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปแช่งแล้ว และดำเนินชีวิตต่อไปในทางของพระเจ้า ทางพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ ปรารถนาที่จะให้พี่น้องได้ใช้เวลาเป็นการส่วนตัวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และทำการปลดปล่อยตนเองจากคำสาปแช่ง โดยใช้เจ็ดขั้นตอนที่กล่าวมาแล้วนั้น สำหรับคำอธิษฐาน ทางพันธกิจได้จัดเตรียมไว้ให้พี่น้องแล้ว พี่น้องสามารถใช้คำอธิษฐานของเราได้เลยค่ะ ในการอธิษฐานขอให้พี่น้องระบุชื่อบุคคลที่ต้องการให้อภัย ระบุไสยศาสตร์ พิธีกรรม หรือสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับซาตานอย่างจำเพาะเจาะจง และระหว่างการอธิษฐาน ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้รับแทนเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ
พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกเชื่อว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าและเป็นทางไปถึงพระเจ้า พระองค์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อความบาปของลูกและทรงเป็นขึ้นจากความตาย ลูกตัดสินใจละทิ้งการกบฏและความบาปทั้งสิ้นของลูก และลูกขอยอมจำนนต่อพระองค์ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก ลูกขอสารภาพความบาปทั้งสิ้นต่อพระองค์ และขอพระองค์ทรงยกโทษอภัยบาปให้กับลูก โดยเฉพาะความบาปที่ลูกเข้าไปเกี่ยวข้อง และนำคำสาปแช่งมาสู่ลูก และขอทรงปลดปล่อยลูกจากผลที่ตามมาจากความบาปของบรรพบุรุษของลูกด้วย ลูกขอตัดสินใจยกโทษให้กับทุกคนที่ทำร้ายลูกหรือทำผิดต่อลูก เหมือนกับที่ลูกต้องการให้พระองค์ทรงยกโทษอภัยบาปให้กับลูก ลูกขอเจาะจงยกโทษและให้อภัยกับคุณ เอ และคุณ บี ลูกขอประกาศยกเลิกการเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์และทุกสิ่งที่เป็นของซาตาน ทั้งพิธีกรรมและวัตถุสิ่งของต่างๆ ที่เชื่อมลูกกับสิ่งเหล่านั้นอย่างจำเพาะเจาะจง ได้แก่ การดูดวง การบูชาลูกแก้ว และการศึกษาลัทธิ New Age ลูกตั้งใจที่จะทำลายให้สิ้นซาก ลูกขอยกเลิกสิทธิของซาตานในการอยู่เหนือชีวิตของลูก พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก ลูกเชื่อว่าที่บนไม้กางเขนนั้น พระองค์ทรงรับคำสาปแช่งทั้งหมดของลูกไว้กับพระองค์แล้ว ด้วยเหตุนี้ ลูกจึงขอพระองค์ทรงปลดปล่อยลูก จากทุกคำสาปแช่งที่อยู่เหนือชีวิตของลูกเวลานี้ บัดนี้ ลูกขอรับการปลดปล่อยจากคำสาปแช่งด้วยความเชื่อ และลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับการปลดปล่อยลูกไปสู่เสรีภาพ เอเมน
สุดท้ายนี้ ขอพระเจ้าทรงประทานพระพรอย่างล้นเหลือแก่ทุกท่าน เพื่อว่าทุกท่านจะมีทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ทุกเวลา และจะมีล้นเหลือสำหรับการดีทุกอย่าง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน